เลิกงานแล้วพี่น้อง อ่ะสวัสดีและก็ทักทายครับพี่น้องชาว YouTube ครับรับชมช่อง ดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับแล้วก็ทางช่องทาง Facebook นะครับ ดินทรัพย์สิงห์ทองนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเว้าครับ มาเว้าสู่ฟังครับประสบการณ์นะครับ สำหรับรถคันนี้เด้อพี่น้อง รถคันนี้แหละครับสิมาเว้าเรื่องรถคันนี้ครับพี่น้องคันนั้น อ่าคันนั้นก็เสร็จไปแล้วนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คืออีกเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาไล่กันอีกที่หลังครับก็เลยเอาคันนี้ออกมาก่อนนะครับ คันนี้นะครับปีที่แล้วนี่พระเอกเลยครับพี่น้อง คันนี้ปีที่แล้วนี่คันนี้พระเอกเลยพี่น้อง คันนี้ฟาดไปผู้เดียวนี่บ่ต่ำกว่า อ่า น่าจะห้าหกร้อยไร่นะครับหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยไร่เลยพี่น้อง คันนี้นะครับพระเอกเลยพี่น้อง คันนั้นอายุประมาณจัก สี่ร้อยห้าร้อยไร่นะครับคันนั้น รวมแล้วคันประมาณพันกว่านะครับ เขาชาวบ้านมันก็รถเกี่ยวหลายนะครับมันก็ เลยได้อยู่ซ้ำนี้นะครับแต่ทุกปีผมก็สองคันก็เฉียดพันนะครับแต่มีปีก่อนนั้นได้แค่เจ็ดร้อยไร่นะครับรถสองคันนะครับลุบบักไงเลยพี่น้องขาดทุนบัก อย่างหนักเลยครับปีนั้นรถห้างหลายดูนะครับรถห้างดูแล้วก็มันเกี่ยวดึกบ่ได้นะครับเกี่ยวได้ฮอดประมาณ สองสาม ทุ่มก็ เจ้าของหน้าเพิ่นก็บ่เกี่ยวแล้วนะครับผมก็เลยได้น้อยนะครับ เอามาบอกกันต่อนะครับคันนี้นะครับ สาเหตุนะครับที่มันติดตูดเด้อพี่น้องแต่เก่าคันนี้จะบ่ติดดากเลยเด้คันนี้ก็ติดดากนะครับปีบางหัน คันนี้ก็บ่ติดดากนะครับแต่ บัดนี้พักหลังมานะครับมันเกิดอาการติดตูดนะครับ ผมหาสาเหตุอยู่พี่น้องว่ามันเป็นหยังคือติดตูดมันต่างจากคันนั้นนี่ครับ มันต่างจากคันนั้นครับมันต่างจากคันนั้นเลย นะครับ คันนั้น ระบบปากดี ติดติดดาก คันนี้ ระบบระบบตู้ดีแต่ติดดากเอาว่ามันเป็นน้ำหยังพี่น้อง ผมงงกันที่แรกผมงงกันผมบ่ได้ขับคันนี้เนาะ ผมบ่ได้ขับนะครับน้องมันว่าติดตูดติดตูด ผมก็เลยมาซ่อมเบิ่งครับพี่น้อง ติดตูดอยู่ประมาณมือหนึ่ง ผมก็เลยมาซ่อมเบิ่งว่ามันเป็นน้ำหยัง ผมก็ไปเบิ่งแต่ทางดากมันพี่น้องผมก็ไปเบิ่งแต่ตู้แต่ดากมันว่าใบมันเหมือดบ่บ่เหมือดครับหนาตึ๊บนะครับพี่น้อง ใบเสริมนี่นะนะครับ ใบเสริมนี่ใบตบเฟี้ยงนี่นะนะครับอ่ะพาขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง ไป มันมันหลายสาเหตุเด้อพี่น้องที่แรกผมก็เข้าใจว่าอ่าเฟี้ยงติดดากมันเกิดจากใบตบเฮาสึกนะครับใบตบเฮาสึกมันบ่แม่นครับพี่น้อง มันก็มีส่วนอยู่แต่มันบ่แม่นถึงที่สุดนะครับ นี่ครับ เสริม เสริมหน่อยได้พี่น้องพุ่น เสริมหน่อยเด้ผมสิหมุนให้เบิ่ง ผมสิหมุนให้เบิ่ง พอดีน้องมันขึ้นมา นี่ครับ เห็นปะเนี่ย นี่ครับบ่ห่างเลยพี่น้อง มันไปคิดอยู่ท้องครับ มันบ่บ่ถือว่าห่างครับพี่น้องนี่ นี่ครับประมาณเส้นหนึ่งนะครับ ประมาณเส้นหนึ่งใครอยากให้ดีชิดชิดไปตลอดก็ได้ครับผมแต่การชิดตลอดมันก็จะไปติดท้องครับ ผมเห็นแต่มันรีดท้องออกไปพี่น้องรับรับเฟี้ยงทั้งหน้าแล้วก็รีดทั้งล่างรีดออกไปนะครับให้เฟื่องมันพุ่ง นะครับมานี่ คันนี้ฟันกับซึกนะครับ ฟันซึกหมดเลย ของเกษตรจะเป็นอ้วนเสียนอ้วนสั่นนะครับของรถอู้จะเป็นผอมยาว คืออย่างขั้นก่อน คืออย่างขั้นนี้นะครับขั้นนี้มันจะเป็นผอมสูงผมบ่รู้เส้นมือกันจำไม่ได้แต่ของเกษตรนี่มันจะเป็น ป้อมๆนะครับนี่ของเกษตรสิหนาเลยพี่น้องผมก็สิมาซับบางนี่แน่ นะครับ แต่ก็มีตัวสั่นปนมาน้ำอยู่ ตัวสั่นปนมาน้ำเนี่ยตัวสองตัวนะครับ น่าจะหกตัวนี่แหละ มุนี่ก็เป็นตัวยาวหมด นะครับนี่ละ อ่า ผมก็นำส่วนหาสาเหตุครับพี่น้อง ซ่อมท่อครับซ่อมเกลียว นำส่วนหาสาเหตุครับ <coughs> เป็นยังคือติดตูด นะครับบัดสิมาพ่อพี่น้องนี่ครับ นี่ เฉลยเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ ใบล่มครับใบมันแบะ ปกติมันจะเป็นเกลียวแบบนี้เห็นป่ะพี่น้องมันจะเป็นเกลียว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 ไปแบบนี้เห็นป่ะ แล้วทีนี้ใบมันแบะครับใบมันแบะมาทางนี้ น้องกับบ่เบิ้งครับมันกับคนขับมันกับบ่ค่อยสังเกตมาเลยเนาะ ใบมันแบะครับแบะแถบนี่แบะตั้งแต่หนีไปเลย แบะไปแล้ว แบะไปแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้าขันใบแบะมันเป็นอย่างมันคือ มันคือมันคือไปติดตัว อันนี้ความคิดผมเลยครับพี่น้องความคิดผม ผมคิดว่า มันว่าเป็นลูกครับ ปกติเกียวตลอดเนี่ยมันจะเกียร์เข้ามาเรื่อยๆครับมันจะเกียร์เข้ามาแล้วก็ไหลไหลไหลเข้าไป พอตัวนี้มันแบะอันว่าพี่น้องมันก็เข้ามาบุ๊บบุ๊บบุ๊บมาอ๋ออยู่นี่จะข้าวหนึ่งล่อเป็นลูกเขาบุ๊บ เข้าไปในปากครับไปในตู้เขาเป็นลูกบุ๊บบุ๊บบุ๊บเป็นก้อนครับ ไปติดพวกนะครับ ไปติดพวกอยู่ทางหลังก็เรียบร้อยครับติดดากพี่น้อง ตุ่มตุ้มตุ้มครับกับอีกอย่างครับผมนี่ อันนี้ก็มีส่วนครับขั้นนั้นก็เป็น ขั้นนี้ก็เป็นนะครับนี่กันกลับครับ นี่กันกลับซึกครับพี่น้อง นะเห็นปะ นี่ครับกันกลับซึกครับ นี่ครับการกลับซึกนะพี่น้องนั่น การกลับซึกครับนี่ผมต้องเปลี่ยนคือกันนะครับ มันเป็นเหล็กบ่หนาดอกพี่น้องนี่ เหล็กบางๆอันนี้คันคันนี้เป็นหกมิลครับ หกมิลแต่มีเหล็กตัวนี้อ่า หกมิลแต่มีเหล็กตัวนี้เสริม เสริมมาความแข็งแรง แล้วผมที่ผมก็สิเปลี่ยน ผมก็สิเปลี่ยนนะครับนี่ผมก็สิเปลี่ยนอ่าชุดกันกลับนะครับ แล้วก็วงเดือน วงเดือนผมจะเปลี่ยนไหมเพราะมันบางแล้วมันบางแล้วก็มันซึกเข้าไปแล้วนะครับ มันบางแล้วก็มันซึกเข้าไปแล้วมันจะไล่เขาบ่ดีนะครับมันสิเฮ็ดให้มาอ๋ออยู่ในตู้นานเกินไปมันก็สิบ่โล่งนะครับ นี่ละ นี่ละผมถึงหาสาเหตุพอแล้วครับพี่น้องว่ามันเป็นหยัง ผมก็เลย ผมก็เลยไปไปเฮ็ดตัวนี้ครับหาเหล็กมาค้ำ นี่ หาเหล็กมาค้ำครับค้ำแล้วก็ตีขึ้น ตีขึ้นแล้วหาเหล็กมาค้ำครับพี่น้อง บ่มีติดดากเลยบาทนี่เกี่ยวแม่นสิเกี่ยวน้ำไปได้ก็บ่ติดดากผมละเงือดหลายครับงมกันหากันอยู่หั่นกับน้องนะครับ งมหากันว่าซั่น นะครับ บ่ติดดากเลยครับผมพอเฮ็ดเรียบร้อยดากบ่มีติดบาดนี้เกี่ยวไปจนเกี่ยวน้ำน้ำนี่ เกี่ยวน้ำน้ำผมบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนะครับแต่ปีนี้ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดก็สิมาเบิ่งปัญหานำกันมาเบิ่งซอยกันนะครับมารับชมนำกันนี่แหละ ผมได้เห็นสาเหตุแล้วนี่ มานี่ผมก็เลยไปถามศูนย์นะครับ เอาเดี๋ยวผมสิเล่าก้าวไปขึ้นก่อน เกี่ยวตัวนี้ผมเฮ็ดอยู่น้ำรถอ่าอูนะครับอูอูหนึ่งอยู่ทางเขื่อนใน อ่าพี่แล้วก็เก่งนะครับผมบอกเลยนะครับช่างแขก ผมเห็นแต่ราคา แปดพัน บาทนะครับแต่มันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็กนะครับนี่มันเป็นเหล็กแล้วก็เสริมเหล็กเส้นเหล็ก แปดพัน บาทนะครับเป็นเหล็ก แปดพัน บาทแต่ปีนี้ผมไปถามศูนย์ศูนย์ของแทมโกนะครับเกษตรพัฒนาอยู่สุรินทร์ทำเบ็ดเสร็จเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นสแตนเลสไม่ใช่เหล็กนะครับมันสิเป็นสแตนเลสพี่น้องคันอยู่ศูนย์ เนี่ย ผมก็เลยสิไปเฮ็ดศูนย์ครับเพราะว่าแผ่นสแตนเลสมันสิแข็งกว่าเหล็กนะครับ มันสิแข็งกว่าเหล็กครับพี่น้องผมสิไปเฮ็ดอยู่ศูนย์ นะครับให้ศูนย์เพิ่นเฮ็ดให้นะครับศูนย์เพิ่นก็มีเกี่ยวตลอดคือกัน ศูนย์เพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะครับตะกี้ผมก็บ่มั่นใจศูนย์คือกันผมเลยไปเฮ็ดอู นะครับบัดนี้อูเพิ่นก็ผลิตรถที่บ่มีพุทโธมาแล้วเพิ่นก็สามารถไล่เกี่ยวได้แล้วผมก็เลยสิไปเฮ็ดอยู่อ่า ศูนย์แทมโกนะครับ อยู่สุรินทร์นะครับอ่ะ ละนี่แหละครับคร่าวๆครับที่เห็นกันแล้วครับ คันนั้นเปลี่ยนอย่างหนึ่งคันนี้เปลี่ยนอย่างหนึ่งครับผมอ่ะ พอรู้เรื่องนะครับคนใดที่ติดตามผมก็จะรู้ว่าคันนั้นเป็นหยัง คันนี้เป็นหยังคือติดดากติดดากนำกันทั้งสองอาคันแต่มันคนละอาการ นะครับคันนั้นการกลับเมิด การกลับเมิดถึงติดดากนะครับเกี่ยวบ่เป็นหยังเกี่ยวหน้าบ่เป็นหยังแต่การกลับเมิด คันนี้ติดไอ้ตัวนี้ล่มแล้วก็การกลับเมิดนะครับเฮ็ดให้ติดดากแต่บัดนี้คันเฮ็ดตัวนี้แล้วการกลับตัวนี้ก็เมิดแต่หากว่าติดดากครับ เอางงบ่พี่น้องนี่นี่แหละ เอามาเบิ่งซอยกันครับปีนี้ครับที่เป็นแบบไหนครับผม โอเคครับฝากติดตามแล้วก็ กด subscribe นะครับผมช่อง ดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองแล้วก็ดินทรัพย์สิงห์ทองครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม